มาดูพ่อค้าไก่ย่างนะ นี่ไก่ย่างเหรอ เอาเค็มๆหน่อย ราคาตัวเท่าไหร่เนี่ย
5,800
5,800โอ้ตัวใหญ่นะฮะเนี่ย
ถามไปนั่นแหละ
ขายดีจังเลยอ่ะ ย่างเท่าไหร่ก็หมด
มันมี
รสชาติดีนะ
เกมกว่านี้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะแข้งให้เอาให้เลยมัดแข่งกันวะ
เนี่ย
เออเดี๋ยวว่าอย่าง
ร้านไก่ย่างครับ ข
น่า
ายแล้ววันหนึ่งตั้ง300-400ตัวนะฮะเนี่ย
โอ้ย
ขายดีจนรวยอ่ะ
ขายได้หลายครั้งเนาะ300-400ตัวน่ะ
ของยายด้วยนะ
ขายจนรวยอ่ะ
ไม่ใส่น้ำตาล
นี่ฮะร้านประมาณนี้แต่มีรถเบนซ์ขี่นะครับ <laughs> เอาเผ็ดไหมเอากลางๆ แล้วครึ่งตัวเท่าไหร่ อย่างเงี้ย
ตัว140เครื่องตัว70 บาท
70 บาทนะฮะแบ่งได้นะครับ
แต่ว่ากันตัวใหญ่ก็150เครื่องตัว 75
ตัวใหญ่ร้อย กลิ่นหอมขายดีด้วย
แต่มันจะนั่นลูก
ครับ ค้าขายสมาค้าขึ้นครับ มีปลาด้วยฮะใจดีเลี้ยงปลาด้วยปลาเงินปลาทองครับ
ปลาทอง
ถ่ายให้แม่ค้ายืน
นะฮะฝีมือดี
ส้มตำอร่อย
ส้มตำอร่อยนะฮะ เนี่ยดูนะฮะ มีรอยที่ขายด้วย
ส้มตำอร่อยร้านเอก
กินประจำเลยครับ ฝีมือดีฮะ กำลังปรุงอยู่ นี่ฮะ ทำมาค้าขาย นี่นะฮะ ยุคโควิด ทำมาหากินอย่างนี้
ไม่รู้จะหากินอะไร
นะครับ อยู่ติดถนนรังสิตนครนายกนะครับ กิโล8
หาอะไร
กิโล8ถ้าใครอยากมากินมากินได้นะอยู่
คลองแปดไม่ใช่กิโลแปด
เอ้ยคลอง8คลอง8โทษที
แม่ค้าก็สวยอร่อยในสามโลก
ครับ แม่ค้าสวยพ่อค้าหล่อครับ จ่ายตังค์ อ๋อยังไก่มันสับอยู่
ยาย125 บาทคุณยาย
ยังมันสับไก่
125เรียบร้อยครับ
ฝีมือดี
ชิมฝีมือ พ่อค้าตำแม่ค้าตำต้องเหมือนกันแหละเพราะว่าเขาใช้วิธีคำนวณ
เสร็จเรียบร้อยครับ จ่ายตังค์ครับค่าเสียหาย
จ่ายแล้ว
จ่ายแล้วโอเคขอบคุณครับ
อิ่มนี้ 120
ให้ขายดีๆนะ